ครับ BANPU เนี่ยนะครับเราก็ยัง maintain outperform นะครับ target price ห้าบาทสิบนะครับ ก็ยังมี total shareholder return อยู่เนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย ในเรื่องของ reciprocal tariff เนี่ยนะครับเรามองว่าเป็นบวกต่อBANPUนะครับโดยในส่วนของธุรกิจก๊าซธรรมชาติของเขานะครับเพราะเราเชื่อว่าธุรกิจก๊าซธรรมชาติของเขาที่อยู่ใน ยู เอส ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะได้รับผลบวกจากราคาก๊าซที่มันจะสูงขึ้นในระยะยาว
ตึง อืม
นะครับ โดยการที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นโดยสองแง่มุม นะครับแง่มุมแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ demand ของ ก๊าซนะครับของ ยู เอส น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าประเทศคู่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีรวมถึงไทยเองเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีการขอซื้อ ตัวพลังงานจากอเมริกาเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปลดในเรื่องของการเกินดุลการค้ากับสหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็อยู่ในช่วง
อืม
progress การเจรจานะครับ ไทยเนี่ยเราเองก็ก็ไปเสนอประมาณสักหนึ่งล้านตันแล้วก็อาจจะเป็น upside จนถึงสองล้านตันได้นะครับ โดยโดยประเทศไทยเนี่ยถือว่าเล็กมากนะครับเพราะว่าเราใช้ แอล เอ็น จี เนี่ยประมาณสักสิบล้านตันแต่ถ้าไปเจอพวกญี่ปุ่นยุโรปเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยใช้กัน สองร้อยล้านตัน up นะครับต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เขาจะขอซื้อเพิ่มเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันสเกลมันใหญ่กว่ากว่าประเทศไทยเยอะนะครับซึ่งไอไอไอส่วนของ demand ของ แอล เอ็น จี เนี่ยตอนนี้มันคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply ของ แอล เอ็น จี เอ่อของของของ supply gas ของอเมริกามันอาจจะ ramp up ขึ้นได้เป็น สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ซึ่งก็น่าจะทำให้ ในแง่ของ demand การใช้แก๊สของอเมริกาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็คือแง่มุมแรกในแง่มุมที่สองเนี่ยก็คือ supply นะครับขา supply ของก๊าซอเมริกาเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย supply ก๊าซของอเมริกาเนี่ยมันผลิตมาจากสอง สองแหล่งนะครับก็คือแหล่งก๊าซโดยตรงเลยกับอีกแหล่งอีกแหล่งหนึ่งก็คือแหล่งน้ำมัน แหล่งก๊าซโดยตรงเนี่ยคงคงคงพูดเอ่อคงพูดยากนะครับว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะลดเพราะว่าถ้าราคาดีขึ้นมันอาจจะเพิ่มได้นะครับแต่ว่าแหล่งก๊าซที่เอ่อการผลิตก๊าซที่มาจากหลุมน้ำมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับจากราคาน้ำมันที่มัน soft ลงมานะครับโดยเอ่อเอ่อ supply จากแหล่งที่สองเนี่ยคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply รวมของก๊าซธรรมชาติใน ยู เอส นะครับโดยถ้าเราไปดูใน Figure ที่ เจ็ด นะครับ จะเห็น correlation ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เวลาราคาน้ำมันเนี่ยมันมัน soft ลงมานะครับ การขุดเจาะ ก๊าซนะครับในแหล่งเปอร์เมียนเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งผลิตก๊าซใหญ่ นะครับก็คือ associate gas ก็คือ figure ที่หกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ตัวก๊าซเนี่ยนะครับที่มันผลิตได้ จาก oil เนี่ยแหล่งเปอร์เมียนเนี่ยเป็นแหล่งใหญ่สุดที่โตแบบโอ้ accelerate มากนะครับมีโอกาสที่จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย demand เพิ่ม supply ลดนะครับเราก็เลยเชื่อว่าราคาก๊าซธรรมชาติในสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับโดย อี ไอ เอ เนี่ยเขามีการ forecast ไว้ว่าราคาก๊าซเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันสามเหรียญต้นๆนะครับมันอาจจะขึ้นไปได้ห้าเหรียญนะครับในช่วงปลายปีซึ่งทุกๆห้าสิบเซนต์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับมันเป็นบวกต่อ
อืม
earning ของตัว BANPU เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
โอ้โห
นะครับ ก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับคิดเป็น
อืม
upside ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในส่วนของธุรกิจถ่านนะครับธุรกิจถ่านเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันกดดัน earning ในไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาถ่านมัน soft ลงมานะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยมันลดลงได้น้อยกว่า ในส่วนของราคาที่ลดลงนะครับแต่เรามองว่าตอนนี้ราคาถ่านเนี่ยมันเริ่ม downside เนี่ยมันเริ่ม limit แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ในแง่ของ contract price นะครับระหว่างผู้ขายนะครับ ในออสเตรเลีย กับโรงไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับ ช่วงเดือนเมษาจนถึงช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันออกมาแล้วนะครับแล้วมันออกมาสูงมากหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญต่อตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา spot เนี่ยมันน่าที่จะเด้งขึ้นในระยะสั้นเพื่อ reflect ตัวราคา contract ตรงนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในเชิงของ economic activity ของจีนเนี่ยที่มัน rebound แรงนะครับในช่วง กุมภามีนาเนี่ยมันส่งผลทำให้สต็อกถ่านหินในจีนเนี่ยเริ่มหักหัวลง นะครับ ก็ดูสามารถดูใน figure ที่สิบเอ็ดได้นะครับก็จะเราเราก็จะเห็นเลยว่า เส้นสีเขียวเนี่ยมันเริ่มหักหัวลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามเส้นสีเหลืองที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการ restock เกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอตัว figure ที่สิบเนี่ยนะครับที่ปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะทำให้ฝนตกหนักในในในช่วงครึ่งซีกโลกใต้ของโลกนะครับซึ่งมันเป็นซีกโลกก็คือออสสำหรับออสเตรเลียแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตถ่านหินใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย supply ถ่านหินเนี่ยมันอาจจะเป็น downside ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า downside ต่อราคาถ่านเนี่ยในครึ่งปีหลังค่อนข้าง limit ในขณะที่ราคาแก๊สน่าจะเป็น upside นะครับโดยในส่วนของ share valuation นะครับถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับถ้าเราไป ทำ sum of the part นะครับหรือส่วนรวมนะครับมูลค่าหุ้นเนี่ยที่ราคา บี เค วี ยี่สิบสองจุดสองห้า เหรียญต่อต่อหุ้นนะครับแล้วก็ราคาBANPU พาวเวอร์ที่ หกจุดเก้า บาทต่อหุ้นเนี่ยมันเทียบเท่า equity value ต่อบ้านปูเนี่ยต่อหุ้นเนี่ยประมาณ สี่จุดสี่ บาทนะครับ
อืม
ในขณะที่ราคาหุ้นบ้านปูเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกแปด เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าตลาดเนี่ยให้ value หุ้นธุรกิจถ่านหินของบ้านปูเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเอาราคา ไอ ที เอ็ม จี เนี่ยนะครับที่ที่บ้านปูถืออยู่เนี่ยนะครับ มูลค่าหุ้นที่ตลาดให้เนี่ยคิดเป็นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหุ้น ไอ ที เอ็ม จี เท่านั้นเองนะครับซึ่งซึ่งถือว่าแทบจะให้ไม่ให้
อืม
value เลย ในขณะที่ไม่ต้องพูดถึงเหมืองถ่านหินออสเตรเลียแล้วก็จีนนะครับที่ที่โอเคแหละ ตรงนั้นอ่ะก็ก็ตีศูนย์ไปได้นะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งกำไรตัวหนึ่งขาดทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่า discount เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ โดยในส่วนของถ้าเราไปตีเป็น conglomerate discount นะครับก็ดูจากรูป สิบสี่เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า บ้านปูเนี่ยลงไปเทรดต่ำสุดเนี่ยนะครับ conglomerate discount เนี่ยเกือบลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตอนนี้ราคาหุ้นมัน rebound ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังถือว่าติดลบมากกว่าค่าเฉลี่ยก็คือลบอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็เลยมองดูว่าราคาหุ้นบ้านปูเนี่ยเมื่อเทียบกับ outlook ข้างหน้าเนี่ยก็ดูไม่ได้แพงมากนะครับก็เลยยัง maintain outperform target price ห้าบาทสิบนะครับโดยเราเชื่อว่า core earning เนี่ย bottom ไปแล้วในไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วก็จะค่อยๆฟื้นตัวในไตรมาสสองแล้วก็น่าจะโดดเด่นในช่วงครึ่งปีหลังจากราคาถ่านเออจากราคาแก๊สที่เพิ่มขึ้นแล้วก็sales volume นะครับ ของถ่านที่จะฟื้นตัวตาม seasonality นะครับก็หลักๆมีประมาณนี้ครับ
โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ